20 บาทอะถึง20 บาทอะง่ายๆนะ โอ้โหรถคน
นี่ไงเหมาะอยู่เลย แต่ทางของเรา
อีก200 เมตรเลี้ยวขวาเข้าสู่ถนนบางตลาดสวนปาล์ม
หาโคกยังไม่อร่อยเลย
อืม
หาโคกยังไม่แซ่บ
ด้วยครับ มันบ่เย็นเนาะโคกบ่เย็นเลยสินะ
แล้วมันก็ค่ารัดมาไปสิ
ฮะ ของขังบ่มาใส่เนาะ
มาทำดิ เออ ตอนนี้โมไซค์กับซีแดงนั่นแหละด้วยบัด
คนพื้นที่
แม่น
เลี้ยวขวาเข้าสู่ถนนบางตลาดสวนปาล์ม
ปวดออกไปที่ซ้ายอ่ะ
ฮะ ไหนเขาบอกซ้าย
ได้ไง
ขวาไม่ใช่เหรอ
ไม่แน่ใจมันเดี๋ยวออกไปซ้ายเลย
อ๋อ ทางซ้ายเนี่ย
หรือไปทางนี้ก็ได้เหรอให้ตัวใหญ่
ก็เลี้ยวซ้ายเลยว่าคุณว่าเมื่อกี้ อยู่นี่ 28 กิโลเมตรแม่นนะ
นั่นไง
ไปเจ้า
ถ้าไปที่24
ไหน
ถ้าออกไปที่24
อ๋อมันบอกให้เลี้ยวขวาเลยเนาะ หาเขาเด้อ ผมยังก็ไปกูก็เลี้ยว
ขับต่อไปบนถนนบางตลาดสวนปาล์มอีก3 กิโลเมตร
สวนปลา
ออกไปเนี้ยก็เลี้ยวขวาไปเลยถ้าออกไปนี่แหละอ๋อเมื่อกี้มาอยู่ว่ามันอยู่ทางนี้นะ บอกจับ GPS ไปอยู่ ได้มาแล้วก็ว่าตัวใช่แหละได้มาละ
เออ
ให้ได้เงินกลับบ้านไปอยู่บ้านเลยเพีย
เขามีแป้งแล้วเหรอวะ มึงไม่มีแป้งมั้ง มันเป็น
นี่ก็แวะซื้อเซเว่นอยู่แล้ว
ฉันก็เอาไว้อยู่เด้
มึงลงที่ไหน อ๋ออีนางหน่อยเอ้ย
แล้วพอฉันภาษาบัวที่หมด พอฉันก็จะเหนียว ไป11 ตุลาคม
หืม ติดแต่ที่เข้าไปเนาะจะกิโล4 กิโลบอกติดเข้าไป
เออ
เอาไม่ได้4เอา28ไม่ได้ดีเอามา4โลก็เลี้ยวขวา
เออ ไป
กินข้าวไปล่ะ จะเที่ยงเลยเนี่ย 5 โมงแล้ว
คิดสิ
ดูกันว่ามีอะไรร้าน
ตำหุ่งไก่ย่าง นี่นะจอด
อืม มันฮ้อนเลยนั่งไหวอย่างว่าไรเบิ่งเหงื่อออกมาทัน คือหนาเขาก็มาแล้วจะมากคนแล้วมาตอนมาเขาใจโศกเขาก็ มายามมื้อเช้ายามมื้อแลงเอา เห็นพูดจันนั้นเราเว้าอยู่ โอ้กูจะจอดรถได้โอ้จะวนอะไร
ใช่
โอ้หลายคนน่ะโยม รถเลยอ๋อไงมา
เอา ก็รู้อยู่แล้วถ้าคนมันเยอะมันก็นู่นนี่นั่นอยู่แล้ว
เห็นว่าไงขึ้นมาแล้วก็เว้าพื้นว่าอย่างว่ามันต้องขยายรื้อออกคนไอ้อย่างคนตรงที่เจิมก็เจิมโอ้ยบ่ขึ้นตอนที่มันบ่มีคนมึงเนี่ย โล่งแอนแตนอยู่
เราจะไปอยู่จังไหนมาจังไหน
เออ ก็ตอนคนหลายก็ต้องทำใจเด้อ
ก็คุณไม่เคยมาตอนไม่มีคนไง
เออแต่บ่มีคนเนี่ยโล่ง
อืม
<laughs> ตอนได้ก็ได้ไหว
อันนี้เรามาสู่สถานการณ์ ตอนที่ปิดในรถ
เนี่ยใช่ ไม่ใครละ
เป็นไร
โล่งแล้ว
อีก500 เมตรเลี้ยวซ้าย
เอาเลี้ยวซ้ายบอก
เลี้ยวซ้าย
เอาลงมาทั่วไปทั้งหุ่น
มันเจ็บเชิญ
ขับต่อไปอีก3 กิโลเมตร
ล้างแล้วเกิด ขาเขาหน่อย
เหี่ยง
ว่าขาเขาขึ้นหน่อย
ขาเขา เบิ่งแต่ขาน้องเจ้าของนี่ก็ขาเจ้าของเลยมันก็ต่างกัน
อยากค่ะ
ฮะ
อยากค่ะ
เจ้าของขาใหญ่เลยเนี่ย ยังงูจิ้นอยู่บ่ ตั้งแต่ทีวี39อ่ะ
ถ้าฉันแลดูขาเลี้ยวนะมันเซ็กซี่ส้งสูง
มันหน่อยยังคิดว่า
เอาเนาะค่ะฉันทำเป็นในว่าส้งสูงแล้วถ้าใส่ขาหน่อยต้องมาซีในเด็ก ได้ดูสูงอยู่ดีนะ เอาแมนไปละ
ภาพข้อบอกว่าจะบอกของขาใจอยู่แฟบแฟบอยู่
ว่าแม่มันจะว่า มันก็ที่คำพาขยับขาออกให้มันตรงเอาออก
ไปครับปีใหม่เนี่ยที่ว่าสูงจุลวดมันซ้ำพอบ่
ก็สิซัดขึ้นแล้วก็สิแล้วแล้วมันคัดซัดขึ้นแล้วก็สิแล้วเลย
นั่นบ่แล้วแล้วมันต้อง18อ่ะสูงสุดอยู่ที่18อ่ะ
มันที่สูงก็อายมันอยู่ได้
เบิ่งอยู่ น่าสูงจัง
แต่นี่มันสูงก็อายมันหรอบอก
แต่ว่าขามันน่ะเป็นกระดูกมันบ่กินข้าวไงมันเลยคาแต่เล่น
ก็จังสันละไม่เคยเนาะ
หมอมันคาน
แต่ถามว่ามึงกับเพิ่งมันกินเนี่ยมันก็ยังกินหลายอยู่ด้วยมันกินอ่ะ แม่ดูไปบางอย่างแบบส่งสิสูงก็อายเนาะ
เออสูงเนี่ยแต่ว่าขามันกระดูกของเขา
เห็นบอกมันนั่งแล้วมันสอนมอไซค์ไปตรงกันนะ เอวมันยาวกว่าอายมันอีก
ถ้ามันมีเนื้อเป็นหนังมันสิดีกว่านั้นจักหน่อยบ่ต้องว่ามี
อายมันสุดแล้วอายมัน
ฮะ
โอ้จำนั้นบ่แล้ว
เออ นี่10ไปแล้วหมดแล้ว170เลยโอ้
3
731บ่
อืมมัน73
ห่างก็พอ11เซน
มีเดียว
มีแต่ก๋วยเตี๋ยวเรืออยุธยา
เดี๋ยวกินแล้วก็พอแล้ว
ส้มตำไก่ย่าง ทำก็ อ่าน เสริมสวย
ฉันไม่ซื้อ
อีก 400 เมตรเลี้ยวซ้าย
ที่ออกทางไหนของเก่า
นี่
ตรงไหนก็ไม่เห็น ต้องออกไปนู่นไหม
เลี้ยวซ้าย
ไฟแดงไหม
จักแล้ว เออ วัดสม แล้วทางออกมาจากวัดสมาน
แม่น
ขับต่อไปอีก 6 กิโลเมตร
มันก็เลี้ยวซ้ายเนาะ
เนาะดีแต่รถเขามันเย็นไว้เนี่ยวะ
เออ
วัดดีวะ ตีน้ำนอนนี่สวยสวย
แห้งติ
ฮะ
แห้งติ
เย็นเลยบ่
เออ ไม่กิน
พอดีละพอคนบ่มี คนมาปีคเนตเบิด เลยวัดสมานมาเลยเนี่ย ซื้อติบข้าวไหมเนี่ยซื้อติบข้าวเล็กไหม เนี่ยข้างหน้าเนี่ย ก็ไอ้ตรงวัดสมานเห็นไหมแวะ ติบข้าวมันทะลุแล้วไงอยากเอาทิ้งแล้วมันเก็บเงินไม่อยู่แล้วไง
ฉันก็ทำรู้แล้ว
ก้นมันทะลุไง ตอนนั้นซื้อติบกี่บาทนะ20 บาทอ่ะ ซื้อสี่ติบเดี๋ยวสำรองสองติบ
อืม
คนนั้นจะได้เอาโล่ออกไง
ทิ้งหมด
อืม ถ้ามีหวดซื้อหวดเลยหวดหมดก็เลยเอาทิ้ง
นี่ไงร้าน
หืม ต้องทางเข้าวัดสมาน โอ้เหงื่อเปียกมันถือแอร์อัพ กินตึงเลย
เขาบริษัทกี่แห่แล้ว
แต่ว่าเหงื่อมันออกหลายเนี่ยบ่น้อยครับ เปียกมันเนาะ พ่อกับแม่เขาเองเนาะ เห็นอยู่บ่ร้านไก่ย่างหน่อย
มีก๋วยเตี๋ยว
ว่ามันเห็นอยู่ไสวะ
มันสิมีร้านหนึ่งออกไปพุ่นปะ
เออพอดีแหละ
เออที่เขาเคยเออ ไปเดินตอนนั้น เรื่องว่าคนได้อยู่บ่ได้ไป แล้วก็กินแต่บะฮุ่งคักๆก็สิแบบ ซีซาดนัวๆเนาะ ลองซื้อน้ำปูมาตำใส่เบิ่งนะ
น้ำปู
ใช่
ชื่อจ้ะ
สั่ง
อ๋ออันนี้ตลาดนี่บ่มี
ไม่มี ส่วนมากพี่ยังน้ำปูนบ่ส่วนมากมีแต่คนทางเหนือ ซื้อลอตเตอรี่โอ้ยหาของหอเดี๋ยวมันคือจังได
หืม เออนี่แหละจะไปนี่เนาะ ไปเรื่อยๆไง อยากอุดหนุนบ่
ไม่ยาก
ฮะ โค้งไม่ให้มีเลขอยู่บ่ จะบ่ได้ส่ง หน่อยก็บ่ซื้อเอาอุดหนุนสิหน่อย ก็เมื่อยแล้วนะฝนตกเห็น หมุนไปแล้วแต่แค่นี้เป็นรถจักรยานที่มันโยก
บ่โยกเนาะ
เออน่าจะเป็นแนว
เออ
โยก
โยกใหญ่
เป็นวีลแชร์เนี่ยที่จะหมุนไปเนาะตายยังเสร็จแล้วแอนเดอยู่ สู้ชีวิตแบบนี้น่าสนับสนุน แล้วก็ว่าแล้วเพิ่นก็บ่มีงบเนาะ
แต่สู้ชีวิตบ่คือกันคือว่าแล้ว
เออก็มันคล้ายกันไปนั่งขอทานอยู่ดิ พี่แบบแม่นบ่เอา
ถูกไหม
แบบขอทานแบบยังพอสิซอยเจ้าของได้ใช่ไหมไปนั่งขอทานเนาะ มันทางเข้าบ่เนี่ย
ต้องเข้า
ใช่ไหม
อืม
อ๋อ เออ
เอา เอา เข้านี่เหรอ
ใช่มีของฝากนี่แหละนี่ข้างหน้านี่ป่ะ
อ๋อ
ใช่ไหม
แม่นแม่นแม่น
ใช่เหรอ เราเลยเหรอ
อ๋อคุณบอก อ๋อนี่เป็นเขาอันนั้นจะซื้อแล้วก็หมอนี่
ไม่ใช่เลยตรงนู้นเหรอ
บอกว่านี่ไหม นี่ไงเหมือนปากเอา
นะ
ใช่
นี่แหละคือวัดสมาน
ก็จะมารถติด
นั่นแหละ
เลี้ยวซ้าย
เนี่ยติ๊บข้าวนี่นะใช่ไหม ใช่ ตรงนี้เลย ตรงนั้น ตรงนี้เห็นติ๊บข้าว
ข้อที่สาม ได้ มีไก่ย่างไหมล่ะ
มันรถติดจาก
เออ มันต้องเป็นข้อ
ติ๊บข้าวเรา
เลี้ยวซ้าย